กว่าเกมเกมหนึ่งจะออกมาให้เราเล่นกันเนี่ย มันผ่านอะไรมาเยอะครับ โดยเฉพาะเกมจากค่ายใหญ่ที่นอกจากขั้นตอนการพัฒนาอันเข้มข้นและการอัดงบโปรโมทแบบมหาศาล หลายเกมที่ภาพสวย gameplay ดูดี จนเกมเมอร์เห็นแล้วก็ hype แบบมันต้องดีแน่ๆ แต่พอขายจริงๆ คนได้เล่น Day One แล้วบอกเลยว่า เกมนี้พังไม่เป็นท่า พังแบบไม่รู้จะก้าวขาไปข้างหน้ายังไง เพราะมันล้มแบบระเนระนาด โดนด่ากระจาย ดังนั้นวันนี้ผม MheeGamer เลยจะพาคุณไปพบกับเกมดังที่พังตั้งแต่ Day One การันตีโดยผู้เล่น Day One ผู้รับเคราะห์สูงสุดของเกมตั้งแต่เปิดตัว ไปดูกันครับว่ามีเกมไหนที่เคยล้มตั้งแต่วันแรกบ้าง และเกมเกมนั้นเป็นยังไง กลับมาได้หรือเปล่า อันแรกเลยคือ Gta Trilogy อีกหนึ่งการรวมแพ็คขายในตำนานของเกมซีรีส์ Gta Classic เรื่องราวของแก๊งอาชญากรรมที่เอาภาคคลาสสิกมาขายอีกครั้ง ตอนโปรโมทเนี่ย แฟนๆ จี ที เอ ว้าวกันสุดๆครับ ทุกๆคนรอการ remaster นี้พอสมควร เกมมันดีอยู่แล้วจะมีอะไรผิดพลาดไปได้ แต่พอเกมออกมาจริงๆ เกมนี้มันกลายเป็นเกมที่มีคะแนนรีวิวต่ำสุดในประวัติศาสตร์ของ Rockstar ต่ำระดับคะแนนใน Metacritic ไม่ถึงหนึ่งคะแนนเลยทีเดียว ต้องบอกจริงๆว่าคนแอบจองกฐินเกมนี้ ก่อนที่เกมมันจะออกซะอีกครับ เพราะตัวเกมมีการไล่ปิด mod remaster mod ที่ทำกราฟิกใหม่จนหมด ไล่ขู่ว่าถ้าไม่ปิดจะฟ้องดำเนินคดี ซึ่งเอาจริงๆก็พอจะเข้าใจได้ครับ เพราะว่าอยากจะขายเอง แต่พอขายเองเนี่ย แม่งห่วยกว่า mod เยอะ ตัวเกมเนี่ยใช้ เอ ไอ ในการอัปเกรดกราฟิกครับ อัปเกรด texture อัปเกรดนู่นนี่นั่น ใช้ เอ ไอ แล้วไม่มีคนตรวจ เกมมันก็เลยออกมาเละและกากมากๆ มีโมเดลเพี้ยนเพียบ หน้าตาตัวละครก็แปลกๆ บั๊กเก่าที่เคยมีก็ยังมีอยู่ เหมือนไม่ได้ตรวจอะไรทั้งนั้น กลายเป็นเกมที่ผิดคาด ทั้งที่ของเก่ามันดีอะนะ เรียกว่าเปิดมาก็เละเลย แล้ว Rockstar ก็ต้องรอแก้กันต่อไป ต่อมาคือ Cyberpunk ครับ ถ้าเกิดพูดถึงหัวข้อนี้ก็ต้องมี Cyberpunk นั่นแหละ Cyberpunk เกมที่ผมตั้งฉายาให้เองเลยว่า Cyberpunk พังไม่เป็นท่า หนึ่งในสุดยอดเกมที่โปรโมทเยอะและดีมากๆ เรียกว่าสร้างมีมในโลกอินเทอร์เน็ต มีนักแสดงดังอย่างเคียนูรีฟมาเล่นด้วย แถมค่ายก็มีผลงานอย่าง The Witcher มาก่อน แม้ว่าเกมจะเลื่อนมาหลายรอบแต่ผู้เล่นก็ยังเชื่อมั่นครับ ว่าสุดท้ายแล้วเกมจะออกมาดี ก่อนเกมขายหุ้นขึ้นกระจาย ผมเองก็คาดหวังกับเกมนี้ครับ แต่พอคำวิจารณ์เริ่มออกเนี่ย คนเริ่มแบบ ฮะทำไมมันแปลกๆ เกมออกมาจริงๆ มีความผิดพลาดเยอะมากๆครับ เยอะเท่าที่จะจินตนาการได้ บั๊กกระจาย frame rate ตก เกมมีปัญหา ในเครื่องคอนโซล ก็เหมือนเกม port ไปไม่ดี gameplay ไม่ได้มีอะไรพิเศษและทำให้หลายๆคนผิดหวัง เอาจริงๆเกมมันก็พอเล่นได้ครับ แต่ไม่เหมือนที่โม้เอาไว้ มันทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนโดนหักหลัง แถมมาพร้อมบั๊กกระจาย และ performance ที่ดิ่งลงเหวทำให้ผู้เล่นสูญเสียความเชื่อมั่น และกลายเป็นตราบาปของค่ายไป จนปีที่แล้วครับเขาออกอนิเมะที่ชื่อว่า Cyberpunk Edge Runner โดย Studio Trigger สตูดิโอที่สร้างอนิเมะ Kill la Kill แล้วมันดันทำออกมาได้ดีมากๆ จนทำให้หลายคนเนี่ยเปิดใจลองกลับไปเล่น ซึ่งก็ถือว่าโชคดีของตัวเกมครับ เพราะระหว่างนั้นเนี่ยเกมมันแก้บั๊กมาเรื่อยๆ ทำให้กระแสของเกมกลับมาดีอีกครั้ง ถึงกระแสไม่ดีเท่าตอนวางขาย แต่ก็ไม่ได้กลับไปจุดตกต่ำที่สุด เรียกว่าพอจะซื้อใจคนเล่นกลับมาได้บ้างครับ Star Wars Jedi Survivor อีกเกมจากค่าย อี เอ เกมภาคต่อของ Jedi Fallen Order เรื่องราวของพาดาวันที่หนีมาได้และต้องกอบกู้ลัทธิ Jedi ภาคก่อนเนี่ยกอบกู้ได้จริงๆครับ กอบกู้ชื่อเสียง อี เอ เอาไว้ได้ แล้วคนก็คาดหวังกับภาคนี้พอสมควรครับ กราฟิกอะไรก็ดูดีไปหมด แต่พอมันออกมาดราม่าเลยครับ เพราะเกมมีปัญหาทางเทคนิคเยอะมากๆ มีอาการภาพ stutter ภาพกระตุก frame rate ร่วงกระจาย performance แย่ ใช้งาน ซี พี ยู หนัก ยังไม่รวมถึงปัญหาอื่นๆ ที่เกมมีเยอะแยะไปหมด และที่แย่คือผู้พัฒนารู้อยู่แล้วครับว่าเกมมีปัญหาเยอะ ถึงขั้นใส่อัปเดตแจ้งเตือนไว้ในเกม แต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าทางเกมแก้ไขปัญหาเร็วครับ เพราะว่าไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ เกมก็อัป patch ออกมา และหลายๆ อย่างก็ดีขึ้นเยอะ อันนี้จากที่ผมสัมผัสเองนะครับต่อมาครับ Assassin's Creed Unity เกมอิงประวัติศาสตร์ว่าด้วยการต่อสู้ของเหล่าเทมพลาและ Assassin ตัวเกมเนี่ย พาเราย้อนไปในประวัติศาสตร์ครับสำหรับเกม Assassin's Creed Unity เนี่ย เป็นภาคที่เล่าเรื่องการปฏิวัติฝรั่งเศส ซึ่งมันน่าสนใจดีครับ แต่timing ในการออกเกมอ่ะมันก็ดูปวดหัวอยู่ไม่น้อยครับ Ubisoft ออกเกมปีละ หนึ่งถึงสอง ภาค และปีที่ออก Unity คือ สองพันสิบสี่ ปีนี้ออกเกมมาถึง สอง ภาคเลยครับ คือ Rogue กับ Unity ตัว Rogue ดูจะไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ปัญหาเนี่ยคือ Unity นี่แหละครับ เกมทำคนผิดหวังเยอะมากครับ เต็มไปด้วยบั๊กมหาศาล การเคลื่อนไหวมีปัญหา มีบั๊กมี glitch มีทำนู่นทำนี่ และมีปัญหาเทคนิคเป็นร้อยๆ ทุกคนที่เล่นเจอกันอย่างเท่าเทียม และเนื้อเรื่องก็ไม่ได้ว้าวมากเท่าภาคก่อน ค่อนข้างจะน่าเบื่อเลยครับ สุดท้ายแล้ว Ubisoft ก็ต้องออกมาขอโทษแล้วก็อัพ patch แก้บั๊กกันตามๆไป แต่ชื่อเสียงก็เละไปพอสมควรครับ เรียกว่าเป็นบทเรียนสำคัญให้ Ubisoft ใส่ใจเกมมากขึ้น เพราะหลังจากภาคนี้เนี่ย Assassin's Creed ก็ไม่ได้กลับมาออกรายปี แต่มีการเว้นแบบยาวๆ ต่อมาคือ Halo The Master Chief Edition Halo เนี่ยเป็นเกม เอฟ พี เอส คู่บุญของ Microsoft ครับ ที่มีเนื้อหาเข้มข้น และมีโหมด Multiplayer ที่โดดเด่น ซึ่งช่วงหนึ่งทางค่ายตัดสินใจ มารวมแพ็คขายประมาณ ห้า ภาคได้ และภาคที่เอามารวมก็ได้อัปเกรดกราฟิกอะไรต่างๆ ให้ดีขึ้นทำให้มันดูเป็นแพ็คที่คุ้มค่ากับการเสียเงินมากๆ แต่ก็ตาม step ครับ ตามชื่อคลิปในวันแรกที่เกมออกมา มันก็ยังมีปัญหาเยอะอยู่ดี ไม่ถึงกับเกมพัง แต่โหมด multiplayer ของเกมมีปัญหาเยอะมาก เอาเป็นว่าเชื่อมต่อไม่ได้ รอห้องนาน รวมถึงปัญหาเทคนิคอื่นๆพอสมควรทำให้ค่ายโดนด่ายับครับ แค่นั้นไม่พออัพ patch วันแรกแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่ดี แต่เกมก็แก้กลับมาได้เร็วครับ เพราะไม่นานปัญหาของเกมก็ดีขึ้น และสุดท้ายก็กลับมาใช้งานได้ปกติในที่สุดทำให้เกมเนี่ยสูญเสียความเชื่อมั่นจากผู้เล่นไปน้อยมาก เพราะว่าแก้ปัญหาเร็ว และก็ยัง support ตัวเกมอยู่เรื่อยๆครับ ขอยังอยู่กับ Microsoft อีกสักเกมครับ กับเกม Redfall เกมคุณภาพจาก Bethesda โดยสตูดิโอผู้สร้าง Arkane Austin สตูดิโอที่เคยสร้างผลงานอย่าง Prey และ Deathloop เกมนี้เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส Open World Co-op ที่เรื่องราวเกิดในเกาะอันโดดเดี่ยว ที่อยู่ๆก็โดนแวมไพร์บุก และเราต้องบุกเพื่อตะลุยกำจัดเหล่าแวมไพร์ฟังดูมันน่าสนุกดีใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดมันอยู่ใน list นี้แล้วเนี่ย ยับอยู่แล้วครับ อันที่จริงคะแนนมันค่อนข้างยับตั้งแต่รอบสื่อแล้วครับ แล้วพอปล่อย Day One ก็โดนด่ากระจายเหมือนกันไม่รอด สาเหตุหลักๆก็คือ ตัวเกมเต็มไปด้วยบั๊กกราฟิกแย่กินสเปค และ gameplay ไม่มีอะไรว้าว แถมยังติดน่าเบื่อ โลก Open World ก็ดูโล่งๆ รวมๆเหมือนเกมทำไม่เสร็จ แค่นั้นยังไม่พอ หลายๆคนบอกว่า port มาลง พี ซี มีปัญหาอีก แล้วก็ลงความเห็นว่าเกมแพงเกินจริงไม่สมราคา นอกจากนี้ยังโดนตามไปถล่มรีวิวลบในเว็บต่างๆ มากมาย ใน Steam ก็ติดอันดับต่ำเป็นประวัติการณ์ใน Metacritic ก็ได้ไม่ถึง สอง คะแนน แต่ถ้าเกิดใครยังอยากลองอยู่ก็ลองหามาลองได้ครับ ต่อมาคือ Battlefield สองพันสี่สิบสอง ถ้าเกิดพูดถึงเกมที่ผิดหวังและล่มตั้งแต่ Day One ก็ต้องมีเกมนี้เหมือนกันครับ เกมนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมผิดหวังบ่อย แต่ก็ยังไม่วายซื้อกลับมาเล่น เกมนี้เป็นเกมสงครามสุดอลังการจาก อี เอ ในภาค สองพันสี่สิบสอง เกมเปิดมาแป๊บเดียวก็ดับซะแล้วครับ หลายๆคนน่าจะรู้ดีว่ามันเละกันขนาดไหน คนที่ pre เกมนี้เนี่ยจะได้เข้าโหมด Early Access ครับ แล้วสิ่งที่ต้องเจอก็คือบั๊กแบบมหาศาล เล่นยังไงก็เจอ การควบคุมมีปัญหา การปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่าง balance ของเกมไม่ค่อยดี เกมตัดอะไรออกหลายอย่าง เละซะยิ่งกว่าเดิม เละกว่าภาคก่อน ๆ ที่โดนด่าว่าเละอยู่แล้วทำให้ชาวเน็ตพากันสรรเสริญและให้คะแนนใน Metacritic ต่ำไปถึง สองจุดห้า เลยทีเดียว ซึ่งตาม step ครับ ทางค่ายก็ออกมาขอโทษ และบอกว่าจะเอาไปปรับปรุงแก้ไข แต่เขียนเท่าไหร่ก็เขียนไม่เลิกสักที เขียนจนเลิกเขียน ผมทำคลิปเรื่องนี้เมื่อปีที่แล้ว ลองย้อนกลับไปดูใน Metacritic คือยังอึ้งเลยครับว่าคะแนนต่ำกว่าตอนทำคลิปเยอะ เรียกว่าล้มแล้วไม่ลุกเลยทีเดียวเกมนี้ ต่อมาคือ Final Fantasy สิบสี่ ถ้าเกิดพูดถึง เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ดีที่สุดเกมหนึ่ง หลายๆคนต้องมีชื่อ Final Fantasy สิบสี่ อยู่ในใจแน่นอน คือเป็นเกมที่ดีทั้งเนื้อเรื่องและ gameplay แต่เกมเกมนี้เนี่ยมันเปิดตัวได้แย่มากครับในวันแรก คือคนเฝ้ารอแหละครับ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ดัง แต่พอเปิดตัวมาแล้วเละครับ เละโดนด่ากระจายถึงขั้นวิกฤตจน Square Enix ต้องปิดเกม เอาไปปรับปรุงหาโปรดิวเซอร์คนใหม่เอามาแก้เกม แล้วถึงกลับมาเปิดอีกที เรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาแบบโหดมากๆ แล้วมันก็ทำให้เกมกลับมายิ่งใหญ่ได้ครับ กลายเป็น Final ภาคที่แฟนๆ ชื่นชอบเป็นอันดับต้นๆ ต่อมา No Man's Sky เกมที่เปิดตัวแย่ เพราะทำตามสัญญาของตัวเองไม่ได้ หรือว่าขี้โม้ไปนั่นแหละ เกมนี้เนี่ยตอนโปรโมทเขาสัญญาไว้เยอะครับ ว่าเราจะได้ออกสำรวจดวงดาว หลากหลายอิสระ แต่ละดาวจะต่างกันออกไป มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง โปรโมทมาว่าคอนเทนต์แน่นมากๆ แต่พอเปิดตัวจริงๆ กลับไม่มีอะไรครับ บั๊กก็เยอะ คอนเทนต์ก็น้อย ไอ้ดาวที่ว่าต่างกันมันก็แค่ random texture เปลี่ยนนู่นนิดนี่หน่อย เกมมันแย่ถึงขนาด Steam ยอมให้ refund คนที่เล่นเกิน สอง ชั่วโมงไปแล้วครับ เนื่องจากโฆษณามันเกินจริงไปเยอะ แต่เกมนี้ก็จัดอยู่ในหมวดหมู่เกมที่กลับมาได้ครับ เพราะว่าผู้พัฒนาเขาไม่ทิ้งเกม และค่อยๆพัฒนาตามที่สัญญาเอาไว้ ถึงจะไม่ได้ทุกอย่างอย่างที่พูด แต่เกมก็อัปเดตมาเรื่อยๆครับ อัปเดตจนทำให้เกมที่มีแต่เสียงด่า กลายเป็นเกมที่เกมเมอร์ยอมรับและกระแสดีขึ้นเรื่อยๆ มาพูดถึงเกมที่กลับมาไม่ได้กันหน่อยละกันอย่าง Anthem Anthem เนี่ยเป็นเกมเปิดตัวแย่จาก อี เอ เกมพัฒนาโดย BioWare สตูดิโอของ อี เอ ที่ทำเกมดีๆมามากมาย แต่บอกเลยว่า story ของเกมนี้ ผู้พัฒนาน่าสงสารมากๆครับ ในตอนแรกของการพัฒนา มันเป็นเกมที่หาตัวเองไม่เจอ ทำไปทางนู้นทีทางนี้ที กว่าเกมจะลงตัว ก็เหลือเวลาทำเกมไม่เท่าไหร่ต้องวางขายแล้ว คือตอนแรกของเกมเนี่ย ในการโปรโมทเนี่ยมันไม่มี gameplay จริงๆครับ เขา make ขึ้นมา แล้วพอถึงเวลาทำจริงๆ แม่งทำไม่ทัน ไม่เหมือนที่เคยโม้เอาไว้ และแน่นอนว่ามันเละครับ เกมนี้มีคนตื่นเต้นอยู่เยอะพอสมควรครับ เพราะว่ามันมาจากค่ายใหญ่และโปรโมทมันก็น่าสนใจ แต่พอเกมออกมาคนผิดหวังกันเยอะมาก นอกจากเกมมีคอนเทนต์น้อยแล้วเนี่ย ยังมีบั๊กเยอะและเล่นไม่ค่อยสนุก แน่นอนว่าตัวเกมพยายามจะแก้ไขครับ พยายามจะอัปเดต พยายามจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการอัปเดตใหม่ แต่ก็เขียนไม่ขึ้นสักที สุดท้ายแล้วเกมก็ประกาศหยุดพัฒนาไปแบบเหงาๆครับ และสุดท้ายของวันนี้ครับ The Last of Us Part วัน เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดีมากๆครับ เป็นเกมหนึ่งที่ผมอวยตลอดเวลา แต่ทำไมมาอยู่ใน list นี้ เกมพังตั้งแต่ Day one มันเป็นอย่างนี้ครับ เกมนี้เนี่ยจริงๆเป็นเกมที่ remaster มาแล้วรอบหนึ่งแล้วครับ แต่ก็มีการทำขายอีกรอบในชื่อ The Last of Us Part วัน เป็นการยกเครื่องเอา engine ใหม่มาทำ ใช้ engine เดียวกับภาค สอง เพื่อให้มันรู้สึกทันสมัยและ smooth ถ้าเกิดเล่นต่อกัน มีการปรับอะไรนู่นนิดนี่หน่อยทำให้เกมสมเหตุสมผลมากขึ้น ภาพรวมของ gameplay ไม่ได้แปลกใหม่อะไร แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ แต่สิ่งที่สะดุดตาคนเล่นเลยก็คือราคาครับ แพงจัด แต่ที่มันมีปัญหาเนี่ยไม่ใช่ใน PlayStation ครับ แต่มีปัญหาใน พี ซี คือในการ port มาลง พี ซี วันแรกเนี่ย performance เกมแย่มากครับทำให้หลายคนตั้งคำถามกับความคุ้มค่าของตัวเกม ว่าเกมก็แพง remaster มาแล้วยังแย่อีก แต่ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วทางค่ายก็พยายามพัฒนาพยายามแก้ไข แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรอบครับที่ผมซื้อเอาไว้ <laughs> แล้วก็ประมาณนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างกับเกมดังที่พังตั้งแต่วันแรกหลายๆเกมเนี่ยเราค่อนข้างจะ hype กับมันครับหลายเกมพังแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ไม่ได้ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตามหรือบางเกมก็ปล่อยเลยตามเลยแต่มีอีกหลายเกมครับที่พังวันแรกและกลับมาได้อย่างยิ่งใหญ่นั่นอาจจะเป็นเพราะผู้พัฒนากลับตัวทันหรือรู้ว่าควรจะเปลี่ยนเกมไปในทิศทางไหนหรือว่าแก้ไขยังไงแต่ว่ามันไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับที่จะมาแก้เอาทีหลังหลายอย่างออกมาได้ไม่ดีแต่มันก็ยังดีฝ่ายืนฟังคนด่าแล้วไม่ทำอะไรเลยแต่มันจะดีที่สุดครับถ้าเกิดมันไม่พังตั้งแต่แรกอย่ามาเล่นกับใจคอคนซื้อครับใจคอไม่ค่อยดีมีความเห็นหนึ่งและเป็นความเห็นที่คิดเหมือนผมเลยก็คือพอได้แล้วครับกับการขายขายไปก่อนแล้วค่อยมาแก้ทีหลังมันไม่เห็นอกเห็นใจลูกค้าเอาซะเลยเอาเป็นว่าใครเคยเป็นสักขีพยานของเกม Day One ใน list นี้หรือมีเกมอื่นก็ลองเล่าให้ฟังกันได้ครับคิดเห็นยังไงคุยกันได้สำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆและถ้าเกิดอยากให้ช่องนี้อยู่ต่อไปได้นานๆสนับสนุนเราได้ผ่านระบบ Membership ครับเหมือนกับทุกคนที่ช่วยสนับสนุนผมอยู่ตอนนี้หรือแค่เข้ามาดูบ่อยๆกด sub คอมเมนต์แค่นี้ก็ได้เหมือนกันครับเอาเป็นว่าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ